ชื่อนางอรวรรณไพกิจค่ะ อายุ เจ็ดสิบหก ปี เป็นความดันสูง หนึ่งร้อยแปดสิบ กับ หนึ่งร้อยเก้าสิบ
ครับผม
เวียนหัวค่ะ แล้วก็ปวดหัวมากหมอถามว่ากินยาหรือเปล่า
ครับ
บอกกินอยู่ เขาบอกทำไมมันสูงอย่างนี้
อืม หมอให้กินวันละกี่เม็ดอะครับอยาก
เม็ดเดียวตอนเช้าค่ะ ไขมันก่อนนอนก็เม็ดหนึ่ง แล้วมาทานตัวนี้ได้สักสองเดือนกว่า
อ๋อ ครับ
ก็ความดันก็ลดลงไป ลดลงไป พอไปทานไปเรื่อยๆ ก็หมอบอกอ้าวความดันลดแล้วนี่ก็ลดยาไปแล้วกัน ลดยาไปครึ่งเม็ดก่อนกินเม็ดหนึ่งหมอบอกอย่างนี้บอกไม่ต้องหยุดไม่ต้องหยุดยาแต่ให้ลดครึ่งเม็ด
อืม อ๋อ ความดันลงจากเท่าไรได้ได้
เหลือร้อยสี่สิบห้าร้อยห้าสิบอย่างเงี้ยลงลงมาเยอะเหมือนกันทีแรกมันสิบร้อยแปดสิบร้อยเก้าสิบเงี้ยตื่นมาลองวัดสิร้อยยี่สิบเก้าไม่แน่ใจไปวัดอีกทีอ่ะร้อยสามสิบลูกสาวบอกว่าแม่จดไว้นะจดไว้เผื่อนะให้หมอเขาดู
สิบ ครับ คุณแม่ทานวันละกี่ซองเวลาไหนอะครับ?
ซองเดียวตอนเช้าหลังอะไอ้ก่อนอาหารเช้าซองหนึ่ง
อ๋อ นี่เข้าเดือนที่ สอง เอง
ค่ะสองเดือนสองเดือนกว่าๆละ
การปวดหัวยังมีมึนหัว
ไม่มี
แล้วไขมันล่ะครับ ลดจากเท่าไรเหลือเท่าไรอะครับ?
ไขมันก็ไม่ถึงสองร้อยนะไขมันปกติแล้วเพราะว่าหมอบอกที่หลังไม่ต้องเจาะเลือดแล้ว
อ๋อ แล้วแปล แปลว่าตอนนี้คุณแม่ก็ลดยาไขมันลงไปอีกด้วย
ลดไปครึ่งเม็ดครึ่งแล้วแต่เขาบอกจะเพิ่งยังยังไม่ให้ให้หยุดไงก็บอกว่าให้กินไปครึ่งเม็ดก่อน
อ๋อ ครับ ครับ ตอนแรกที่ทานเนี่ย ทานง่ายไหมครับ รส
ทานง่ายค่ะ
รสชาติคุณแม่ชอบไหมครับ?
ค่ะ ได้ค่ะเหมือนลูกพรุน
อ๋อ มัน มัน มันเปรี้ยว ๆ หวาน ๆเหมือนลูกพรุน
อาหารเปรี้ยว ถ้าใครมีปัญหาสุขภาพเป็นความดันหรือไขมันนั่นลองมาทานตัวนี้นะคะ เพราะทานมาสองเดือนกว่าก็รู้สึกอะสุขภาพดี ดีกว่าเก่าเยอะ
ครับ แล้วคุณบุ๊ยถึงตัดสินไง ตัดสินใจยังไงตอนแรกถึง ถึงให้คุณแม่ทานน่ะครับ?
เพราะว่าเราเป็นห่วงเรื่องสุขภาพไงเพราะว่าเราเห็นแม่เราอะมีความดันมีไขมันซึ่ง
อืม อืม
เห็นอาการเขาแล้วสงสารเขาเวลาไปไหนดูอ่อนเพลียเวลามีอาการพวกนี้อยากให้เขาลองดูจากที่ให้แม่แฟนกินเรื่องโรคไตแล้วมันมีเห็นเห็นผลก็เลยอยากให้แม่เราลองตัวนี้ด้วยเพราะว่าเราเพิ่งมารู้ที่หลังว่ามันมีเกี่ยวกับไอตัว
อืม ครับ อืม
เอช อาร์ ที ที่มันเกี่ยวกับหัวใจกับความดันอะไรอย่างนี้ด้วยค่ะ
ใช่ๆๆจริง ๆ
ก็เลยตัดสินใจให้แม่ลองดูดูว่าเพราะจากที่พาเขาไปหาหมออะวัดความดันหลายรอบกว่าจะได้เจอหมอเพราะว่าความดันมันสูงหาหมอเสร็จแล้วความดันยังไม่ลงเลยคือเราเป็นห่วงเขาไงเราก็เลยเออให้เขาดู
อื ม อื ม แล้วตอน
ให้ลองกินดูค่ะ
ตอนที่เห็นผลิตภัณฑ์ตอนแรกเนี่ย หน้าตามันแปลกกว่าทุกอาหารเสริมที่เคยมี
อืมใช่ค่ะ
รู้สึกยังไงบ้างอะครับ?
อาหารเสริมมันเป็นเม็ดไงมันเป็นเม็ดส่วนใหญ่เป็นเม็ด
ครับ อืมๆ ๆ
อันนี้มันแช่เย็นแล้วมันก็กินง่ายใช่มันก็โอเคกว่าไม่ต้องกินน้ำตามด้วย
เคยกินอาหารเสริมอื่นมาก่อนไหมครับ?
เคยเคยค่ะเพราะว่าจะให้เขากินพวกไขข้ออะไรด้วย
เวลาเห็นอาหารเสริมดี ๆ ก็ให้คุณแม่ทานมาอยู่แล้ว
ใช่ค่ะนึกถึงคนในบ้านไงว่าเราอยากให้เขาแข็งแรงเพื่อจะได้มีแรงอยู่ในชีวิตประจำวันมีความสุขอะไรเงี้ยค่ะ
อืม อืม ครับ รู้สึกว่าอาหารเสริมแบบเจลมันแตกต่างกับที่ผ่านมาเยอะไหมครับ?
อืมมันทานง่ายมันจะ
อืม
ไปที่ไหนอะคือเราพกไปซองสองซองเนี้ยก่อนอาหารนะฉีกก็กินได้เลยเอาเป็นเม็ดต้องมาพกใส่ถุงใส่อะไรใส่กล่อง
อา ใส่ตลับ
อ่าแล้วหลับแล้วต้องน้ำตามไม่มีน้ำกินไม่ได้อีกผลลัพธ์มันเห็นผลจากการที่คุณแม่ไปหาหมอและผลมันออกมาตรงนั้นอะเราเห็นแล้วจากการที่เขาไม่เหนื่อยไม่อ่อนเพลียไม่ปวดหัวคือเขาใช้ชีวิตประจำวันเนี่ยมีความสุขเราก็รู้แล้ว
อืม อืมๆ อืมก็
แล้วก็ผลที่ไปหาหมอมาเขาก็รู้สึก happy ไงเวลาคนแก่เวลาไปหาหมอเงี้ยเดิมผลใหม่เนี่ยมันดีกว่าเดิมเงี้ย
ครับ เออๆ
มันทำให้เรารู้สึกว่าโอ้มันได้ผลอะ
ๆ
ฮาร์ททานง่ายค่ะบำรุงหัวใจค่ะ อร่อยเหมาะกับผู้สูงอายุค่ะ